โอ้ยลูกพี่ดิด ได้ยินข่าวว่าจำปีลูกสาวเจ้าน่ะเฮ็ดแข่วปลอมให้ใหม่ เป็นหยังคือบ่ใส่คือมาเฮ็ดแข่วแก๊กแซกอยู่จังซี่
โอ้ยบ่คักว่ะ
มันบ่คักแนวใด มันบ่แม่นถูกๆเด้อแข่วปลอมน่ะเล่มหนึ่งหลายพันบาทใส่เขาโลดเปียง
ข้อยก็เข้าใจอยู่ ว่ามันแพง แต่งบ่ อย่าข้อยใส่เถอะ
บ่ใส่บ่อยากใส่ จำปีมันคือถูกแหละเด้ที่มันอยากให้ใส่น่ะ เขาว่าหยังฮู้อยู่บ่เวลาใส่น่ะก็ไปปึ๊บ เจ้าเนี่ยมันดูดีเลย เวลายิ้มออกมามันบ่ปั๊บ ผู้สาวเห็นนี่ปั๊บยิ้มใส่พุ่นตัว เพิ่นจะคาบซิดพุ่น ใส่รอด
โอ้ย มันบ่เจ็บใจว่ะ
โอ้มันบ่เจ็บใจหม่องใดเด้อนี่ มันขัดของละขัดของหม่องใดโยโย่
มื้อหนึ่งเนาะ ข่อยใส่ไปงานแต่งเขาโต๊ะจีนพุ่นเด้ อาหารเต็มโต๊ะ จังได๋ล่ะเขาทุ่มทิ่มดูไก่ปั๊บโลดแม่
โอ้ย
งวกน้ำเขาแม่ อุ้ย ตัวว่าข่อยว่า สบอพูดแล้ว
โอ้ย
โอ้
ปานนั่นติ
ปานนั่นเด้อเดี๋ยวนี้
แล้วมันเป็นจังไดอีก
ห่วย ออกจากหัน ข่อยไปเหี่ยว ร่างกายรถปัดไปแล้วฮะ เห็นล้อรถวะ เป็นยังไงมันแหย่งใส่ล้อรถเขาเนี่ย
ไปเหี่ยวใส่ล้อรถเขาน่ะ โอ้ย
มันจะอยากอายคน กลับมาบ้านมาเดี๋ยว
เออ
แล้วโดยส่วนร่างกายปัดไปเหรอ ทำร้ายแตกจากรถ ปุ่นท้องหิวเขาเลย
น้ำลายแตกจาก หิวเลยน่ะ
สงสัยว่ะ
สงสัยหยัง
ย่านถือ แข่วหมาอยู่
แข่วหมา ว้าย แม่นเจ้าไปเฮ็ดมาแต่ไสก็ว่า โอ้ย อันเว้าอยู่นี่คือใส่แข่วปลอมนี่แข่วหมาติ
สงสัย
ลูกพี่ดิด เจ้าไปเฮ็ดมาแต่คลินิกนะ แข่วหมาวันนี้แม่ เจ้าอย่าลืม คันแข่วหมานี่กินอันนี้ลงไป น้ำสาหร่ายแดงกินบ่
กิน
หืม
แล้วรอสิเบิดปุ๊บ ลูกสาวก็โทรสั่งมาให้เลย
โทรนำไผ
บุญมาพระดวง
085 647 1234 แม่นบ่
แม่น
นั่นละ เขาส่งฮอดบ้าน
เออ
กินลงไป แต่ว่ากะ อันไปใส่อัน กลับไปใส่เด้อ แข่วนะ
โอ้ย บ่คักว่ะ
แต่ว่าคันใส่แล้วมันเป็นแบบนั้น ใส่เบิ่งดู ยิ้มเบิ่งดู คันใส่แล้วเป็นจังซั่น ข้อยว่าบ่ต้องไปใส่ดอกเด้อ บ่ต้องไปใส่มันดอกแข่วปลอมนะ เอาจังซี่ละดีแล้ว
เออ
แข่วหมาวันนี้แม่ ข้อยก็บ่อยากใส่นำเด้อ กันจังซี่